ป่อยมันไปอีดอกทองไม่อยู่แล้วหนาวอีจันไรปล่อยออกมาเยี่ยวจะเลดเดินกับหลังลื่นโต๊ก็ได้ฉันไม่กลัวปล่อยให้เขาเยี่ยวไปเยียวข้างทางไม่กลัวความหนาวมันกันหนาวจังเลยนะอีกดอก หยดทองก็ยี่อะไรขึ้นอี๋ของอะไรมันเยอะขนาดนี้อีดอกทองกูยังไม่ตายใครพูดอีดอกกูพูดเองกูพูดได้กูมีสมองและกูมีความสวยไม่กูสวยมากกูมันน่าเกินไปเลยอีดอกทองแล้วกูเป็นตัวเฮอะไรเนี่ยกะรีเบอร์ตอง กูชอบมันมากจะเป็นไปได้ยังไงที่ดอกกูพูดยี่เหลอ้กูอยู่เนี่ย <gasps> แล้วกูเป็นใครฮัลโหลอีดอกมีใครอยู่มินี่เอียกูอยากรู้นิดหน่อยว่ากูเป็นใครนะ่ะ